ครับพี่ๆเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับมิสเตอร์ Smile นะครับ หมากรุกไทยเพลินๆนะครับผมพี่น้องวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับผมพี่น้องที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เป็นแต้มครูนะครับผมพี่น้องแต้มครูนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือว่าในกระดานกระดานหนึ่งนะครับจะมีแต้มบางแต้มนะครับหรือว่ามีตาบางตาที่ตัดสินนะครับผม ว่า <coughs> อ่าเป็นตัดสินเกมเลยนะครับผมว่ามีแค่หนึ่งถึงสองตาเท่านั้นเองนะครับจะทำให้เรารู้ผลรู้แพ้รู้ชนะเลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นเสนอแต้มคนก้าวร้าวนะครับ แบบแต้มฉบับแต้มครูนะครับผมเป็นอย่างไรนะครับผม มาชมกันเลยครับผมพี่น้องครับ เริ่มเลยนะครับผม ขาวเดินก่อนนะครับผม ขาวเดินเม็ดขึ้นไป ดำเดิน โคนขึ้นมานะครับผม ขาวก็อาจารย์ขาวนะครับก็ขึ้นโคนบ้างนะครับผม อาจารย์ดำ ขึ้นเม็ดขึ้นมานะครับ อาจารย์ขาว ขึ้นเบี้ย คอสี่นะครับผมคอสามไปคอสี่ จานดำก็ นี่ครับผมเบี้ย ชอสี่ขึ้นมาเลยนะครับผม จานขาว ขึ้นเม็ดนะครับ ไปสกัดไว้ก่อนเผื่อ ดำจะทิ่มเข้ามานะครับผม จานดำก็ ขึ้นม้าทำท่าจะเป็นม้าอะไรไม่ยังไม่ทราบนะครับผมพี่น้องนะ จานขาวบอกว่าแบบนี้ใช่ไหม ดันเบี้ยริมขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่หวังจะเปิดคลองเรือฝั่งซ้ายเลยนะครับผมฝั่งซ้ายของตัวเอง เอาเรือมาผูกไว้ก่อนนะครับ ผูกเรือมา จานขาวไม่ชักช้ากินเข้าไปเลยนะครับ จานดำกินตอบ นี่กินได้ฉันก็กินได้ จานขาวบอกว่า กินอีก จานดำกินต่อไหมครับผม ตอนนี้คลองเรือโล่งแล้วนะครับจานดำบอกว่าเบี้ยตัวนี้กินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ทิ่ม เบี้ยดำขึ้นมา อ้าวไม่กินใช่ไหม จานขาวเอาอีกตัวหนึ่งนี่เบี้ยซ้อนกินเข้าไปเลย จานดำเห็นดังนั้นนะครับ กินก็ได้นะครับกินเข้าไปเลยนี่ครับผม จานขาวใช้เม็ดกิน ทีนี้ เบี้ยขาวตัวนี้จะกินไหมครับ ถ้าไม่กินนะม้าผูกได้นี่จานขาวบอก จานดำบอกว่ากิน กินเบี้ยขาวลงไปเลยเอ้าเบี้ย เม็ดอยู่กับใครเนี่ยเม็ดอยู่กับใครครับจานขาวว่าอยู่กับโคนสิเอาโคนขึ้นไปผูกนะครับผม จานดำ เปิด ยุทธการฝั่งนี้มั่งดีกว่านะครับฝั่งซ้ายของตัวเองนะครับผม จานขาวว่าได้เลยดันเบี้ยงอขึ้นไปนะครับผม เบี้ยแถวงอนะครับ จานดำโดดม้าขึ้นมาเป็นม้ายงซ้ายนะครับผมพี่น้องดำเล่นม้ายงซ้ายจานขาวบอกว่า ม้าขาวก็มีเหมือนกันนี่ขึ้นม้าขึ้นไป แบบนี้ใช่ไหมจานดำบอกว่า เทียมทิมเบี้ยคู่กลางเข้ามานี่ครับผม เบี้ยตัวนี้ทิมมาเพื่ออะไรครับ หมายจะมายึด เป็นเบี้ยสูงสะกดทับนะครับผม มาดูกัน จานขาวบอกว่า ใครจะให้ยึดนี่เอาม้าไปคุมไว้นะครับผมถ้าเยอะเข้ามากินเลย แถม กินเรือด้วยนะครับผม นี่ ม้าตัวนี้แสบนะครับ เรือจะหนีไหมจานดำบอกว่าอุ่นเครื่องไว้นานแล้ว หนีสิครับ หนีเข้าไป นะครับผม ขาวทิ่มนี่พี่สูงสะกดทับต้องเป็นแบบนี้จานขาวบอก อ๋อจริงหรือเปล่า มาสินี่รุมกินเลยนี่ม้ากินนะครับม้ากินเออเอาสิสูงสะกดทับใช่ไหม ใช่สิจานขาวบอก ผูกนั่นดันเบี้ยเข็นเบี้ยขึ้นไปผูกนะครับผม จานดำไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอมเพราะว่าอะไร ทั้งสองท่านเนี่ย ก็คือท่าน ไอ พี โอ เค ก็พันห้าอัพนะครับผม อ่าซึ่งท่าน ไม่ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อนะครับเลยขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ขาวและอาจารย์ดำนะครับผมก็ อาจารย์ดำบอกว่า แบบนี้กินไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนี่ปูสามเบี้ยเลยครับปูเบี้ยสามตัวเอ้า ทีนี้เบี้ยดำหน้าม้าก็ขาดสิตัวนี้นะครับผม กินได้เลยเนี่ย อาจารย์ดำบอกว่า ก็กินสิอ่าถ้าขาวกินเป็นไงครับพี่น้อง พี่น้องลองดูนะครับแต้มนี้ ถ้าขาวกินปุ๊บ เป็นไงครับ เบี้ยสูงสะกดทับของขาวนะครับโดนม้ารุมกินอยู่นะครับเสร็จเลยนะครับผมเพราะนั้น จานขาว จานขาวรู้ทันนะครับจานขาวรู้ทัน ไม่กิน นะครับ เดินโคนใช่ไหม งั้นปูซีเลยอาจารย์ดำปูซีหมาย จะระเบิดฝั่งซ้ายของตัวเองให้ได้นะครับฝั่งขวาของขาวนะครับของอาจารย์ขาว โอ้ยตามสบายครับอันอาจารย์ขาวบอก อาจารย์ขาวขึ้นขุน อาจารย์ดำบอกว่าเอาไม่กินใช่ไหมงั้นเอาโคนขึ้นมาผูก อาจารย์ขาว ขึ้นม้าไปตัวหนึ่ง อาจารย์ดำ ขึ้นโคน ตอนนี้หมายจะเปิดคลองเรือนะครับเพราะว่าขาวนะเปิดคลองเรือแล้วแต่ดำยังไม่ได้เปิดคลองเรือนะครับ อย่ากันนั้นเลย ทิ่ม ทิ่มก็ถอยอาจารย์ดำถอยมานี่ครับผม ถอยมานะครับ ถอยแล้วใช่ไหม ยกม้ามา นะครับ อาจารย์ดำยังพยายามที่จะขึ้นเปิดคลองเรือให้ได้ยกขุนขึ้นมาก่อนนะครับผมขึ้นขุนมา หมายจะเปิดคลองเรือนะครับ อาจารย์ขาว ขึ้นโคนไปผูกไว้นะครับขึ้นเลย ถอยเบี้ย ไปกันไว้ก่อนนะครับผม กันไว้ใช่ไหม ขาอาจารย์ขาว ดันโคนขึ้นไปอีก แต้มนี้ อาจารย์ดำต้องคอยแก้ไขตลอดนะครับผมอาจารย์ดำคอยแก้ไขตลอดเพราะว่าอะไรครับ โคนเตาตัวนี้ขึ้นมา สามารถมาทิ่ม ทิ่มตานี้นะครับทิ่ม ทิ่มแลกโคนเพื่อที่ว่าจะหงายเบี้ยได้นะครับผมนะอาจารย์ดำไม่ยอมนะครับ อาจารย์ดำ เอาม้าเข้ามากันไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผม อาจารย์ขาวเห็นว่าทางนู้นมันไม่ค่อยจะ work นะครับก็เลยเอาเรือมากดหน้าขุนไว้ก่อนสิ นี่แถวนี้ไว้ก่อนนะครับ ดำเข็น เม็ดขึ้นมา ครับ เข็นมาแบบนี้ใช่ไหม อย่ากันนั้นเลย อันขาวชวนแลกเลยนะครับผมนี่ แลกเม็ดกันอ่ะ แลกก็กิน ขาวใช้อะไรดี ขาวใช้ม้ากินครับผม ขาวใช้ม้ากินเข้าไปเลย นี่ พร้อมที่จะกินโคนแต่กินไม่ได้นะครับเพราะม้าผูกอยู่ ม้าผูกโคนอยู่นะครับกินไม่ได้ อาจารย์ขาวบอกว่า ขุน ลายขุนนี่ ยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับก็เลย ดันเบี้ยขึ้นมาเพื่อที่ว่าไม่ให้เรือขาวนะครับทะลุเข้าไปได้นะครับ ขาวบอกว่าดันขึ้นมาแล้วก็กินเลย นี่ครับผม จานดำก็กินตอบ อืมครับ กินแบบนี้ ขาวได้ อ่ามันก็กินตัวนี้เข้าไปเลยกินโคนเลยครับผม แลกกัน อ่าตอนตอนนี้พี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับผมช็อตเด็ดนะครับตอนนี้ หาโคนรอทีอยู่นานแล้วครับอ่า เข็นขึ้นไปเลยเป็นโคนก้าวร้าวนะครับหมายกินม้าม้าจะกินไหม ถ้าม้ากินโคนนะครับขาวจะได้เบี้ยหงายเพราะนั้นม้าไม่กินนะครับ ม้าบอกว่า มันไม่มีประโยชน์งั้นโยกมานี่นะครับผมเพื่อที่ว่าอยากจะบุกมั่งนะครับโคน จึกเข้าให้นี่ ค่อม เรือค่อม พร้อมกินเบี้ยนะครับผม เบี้ยหลังม้านะครับผมอ่าแบบนี้นะครับผม อ่า จานดำต้องแก้ไขหนักมากตรงนี้นะครับตึกตักตึกตักตึกตักทำมันยังไงดีนะครับเพราะจะผูกเบี้ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเอาเรือไปผูกก็ คนก็กินใช่ไหมครับผม จะวางตรงไหนดีจะเอาม้าไปผูกเบี้ยก็ไม่ได้นะครับถ้าม้าผูกสมมติม้าผูกนี่ คนก็กินเรือนะครับเงื่อนไขคือเรือจะหายนะครับเพราะนั้นอาจารย์ ดำจะ โยกเรือมานี่ครับผม แล่นเรือมา นั้นอาจารย์ดำก็ ลุดสะเดากินเบี้ยเข้าไปพร้อมที่จะลุดสะเดาแล้วนะครับผมจะลุดสะเดาหรือจะกินม้าตอนนี้ค่อมม้านะครับ ม้าหนึ่งตัวเสร็จแน่ๆนะครับโดนกินแน่ๆนะครับม้าโยกมา พี่น้องลองสังเกตดูม้าโยกมานี่นะครับผมไม่ได้โยกธรรมดานะครับผมหมายกินเรือด้วยนะครับ กินเรือขาวด้วยนะครับผมพร้อมที่จะกินเรือขาว ฮะอาจารย์ขาวก็ นี่ วิ่งขึ้นไปกดตาขุนนะครับขุนดำ รุมกินม้านะครับ รุมกินม้า ดำบอกว่า ใครจะให้กินง่ายๆอาจารย์ดำโยกเรือมา กันไว้นะครับผมถ้ากินก็กินกันแหละอาจารย์ดำบอกว่าอย่างนั้น อาจารย์ขาวว่าใครก็จะไปกินล่ะ ของฟรีมีอยู่รูดสะเดาน้ำปลาหวานนี่ครับผม อ่า เอาไง เอาไง อาจารย์ดำตอนนี้ชัก ใจหายใจคว่ำนะครับผม เพราะคนตัวนี้แรงมากนะครับผมคนก้าวร้าวตัวนี้แรงมาก กินไปหลายตัวแล้วแถมอยู่หน้าขุนด้วยนะครับ พร้อมที่จะลุกลุกกินนะครับผมหรือหงายเบี้ย กินม้าก็ยังได้นะครับผม อาจารย์ดำบอกว่าอยากกันนั้นเลย หนีก่อนหนีตากดก่อนนะครับผมหนีตากดก่อน หนีตากดแบบนี้ อาจารย์ขาวบอกว่าได้เลยมาลุมตัวนี้ก็ได้นะครับ เอามานี่เลยนะครับผมมานี่ มาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บขาวเอาไงต่อนะฮะอาจารย์ดำบอกว่าเดี๋ยวมีทีเด็ด เพราะว่าอะไรครับ อ่าถ้า ถ้าโคนขึ้นนะครับ อาจารย์ดำกะลุกนี่นะครับผมกะลุก อ่าแล้วกินกันระเบิดเถิดเทิง แต่อาจารย์ขาวเห็นตานะครับผม เอาโคนขึ้นไปกันไว้ก่อนนี่ครับผมเอาโคนขึ้นไปกัน ดำไม่รู้จะทำยังไงก็แลกเรือดีกว่าเพราะเรือตัวนี้มันมากดมากนะครับก็ อาจารย์ขาวไม่รู้จะทำไงก็กินกันครับ กินกันแหลกนะครับผม ม้าตัวนี้ก็กินด้วยนะครับ เรือก็กินนะครับ กินกันหมดครับผมกินกันปุ๊บเช็ค กองทัพตอนนี้นะครับ ดำเหลือแค่ ม้าคนขุนนะครับผมเบี้ยอีกสองตัว ม้าหนีนะครับเพื่อที่จะหาช่องทางขึ้นนะครับ ม้าขาวไปกด ม้าขาวไปกดทางไปกดขาม้าไว้นะครับและแล้ว ดำก็ยอมแพ้ในตานี้เองนะครับผมพี่น้องเพราะว่าไม่มีทางที่จะขึ้นแล้วนะครับผม อ่าเป็นรองทางเยอะนะครับผมหาทางขึ้นก็ลำบากนะครับผมอ่าพี่น้องก็ลองจดจำไป ลองใช้กันดูนะครับผม ก็ถ้าชื่นชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและถ้าเกิด มีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพนะก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อเป็นอรรถรสในการ ชมคลิปนะครับผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมก็ขอขอบพระคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะครับที่แบ่งปันมาให้พวกเรานะครับผมขอบพระคุณครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ